สวัสดีครับทุกคน เรื่องการแจกแจงแบบปกติ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการแจกแจงแบบปกติ ด้วยความสามารถของเครื่องคิดเลข ClassWiz เราสามารถคำนวณความน่าจะเป็นของรูปแบบหรือค่าตัวแปรในช่วงจำกัดได้ สมมุติว่าเราจะหาพื้นที่ที่ถูกกำหนด โดยมีค่าระหว่างลบ infinity ถึง หนึ่ง เริ่มแรกให้กดปุ่ม Home และเลือกเมนู Statistics จากนั้นเลือก หนึ่ง ลบ Variable หรือ หนึ่ง ตัวแปร หลังจากนั้นให้เลือก Statistic Cal โดยการกดปุ่มโอเค และกดปุ่ม Catalog เลือกตัวเลือก Statistic เลือกเมนู Normal Distribution และเลือก P จากนั้นป้อนค่า หนึ่ง และตามด้วยวงเล็บปิด และกดปุ่ม exe เราจะได้ค่าของพื้นที่ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาพื้นที่ที่ถูกกำหนดโดยมีค่าระหว่าง หนึ่ง ถึงบวก infinity เราต้องกดปุ่ม Catalog อีกครั้ง แล้วเลือกเมนู Statistic เลือก Normal Distribution แล้วเลือก R จากนั้นป้อนค่า หนึ่ง ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วกดปุ่ม exe และหากเราต้องการหาพื้นที่ระหว่าง ศูนย์ และ หนึ่ง ต้องกดปุ่ม Catalog อีกครั้งหนึ่ง เลือกเมนู Statistic เลือก Normal Distribution แล้วเลือก Q จากนั้นป้อนค่า หนึ่ง ตามด้วยวงเล็บปิด แล้วกด exe ในทำนองเดียวกัน เราสามารถคำนวณค่าของพื้นที่สำหรับค่าตัวแปรอื่นๆได้เช่นกัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอครับ